นี่คือสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับไขมันพอกตับ 3 ข้อที่หลายคนมองข้ามไปค่ะ 1. ไขมันพอกตับไม่ได้เกิดจากการกินมันๆอย่างเดียว แต่สาเหตุใหญ่จริงๆ คือการกินน้ำตาลและแป้งขัดสีมากเกินไป โดยเฉพาะน้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมปัง ข้าวขาว นี่แหละคือตัวการสำคัญที่ทำให้ตับเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินไปเป็นไขมัน 2. ไขมันพอกตับมักไม่มีอาการในช่วงแรก หลายคนจึงไม่รู้ตัว ตรวจสุขภาพก็เจอว่าเอนไซม์ตับสูงขึ้นแล้ว แต่จริงๆ ภายในตับสะสมไขมันมานานแล้ว ที่เรียกว่าฆาตกรเงียบ ที่แทบไม่แสดงอาการ 3. สิ่งที่หลายคนไม่รู้ ไขมันพอกตับไม่ได้กระทบแค่ตับ แต่มันเชื่อมโยงกับภาวะดื้ออินซูลิน และโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และแม้แต่มะเร็งตับในระยะยาวค่ะ ดังนั้นถ้าอยากรู้วิธีง่ายๆ ที่ช่วยลดไขมันพอกตับโดยไม่ต้องพึ่งยา และหลายคนไม่รู้ดูจากคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาสุขภาพกดติดตามช่องหมอจุ๋มไว้นะคะ